ฮัลโหล โอเคค่ะ ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ ก็กลับมากันแล้วค่ะกับ มาไม่ใช่ดิ กับรายการกระตุกทีวีนะคะ ไอที่ว่าหนูต้องมาใช้เป็นคอมแทนนี่ก็เพราะว่านะ คอมเครื่องนี้ค่ะ ที่ว่าอาจจะ อาจจะ อาจจะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น หน้าจอดับเดี๋ยวหนูเปลี่ยนเรื่องแป๊บ โอ๊ยเชะ พอดีว่าดูหนังอยู่ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> นั่งดูหนังอยู่ นั่งดูโดเรมอน เลือกตอนใหม่ค่ะ มีโฮม มี Fantastic Mister Fox แล้วก็มี Battle for the Book แล้วก็มีอะไรอีกวะ แล้วก็มี Mister Peabody and Sherman แล้วก็มีเหี้ยอะไรอีกวะ <laughs> Big Hero Six กันละกันนะ ไม่มีอะไรทำน้อง น้อง อ้าวกำดูไม่ได้ วอด อีกแป๊บ เอา Jack and the Geek Dog Hurt ก็ละกัน น่าดู <laughs> เคยดู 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 หนูเคยดูอยู่ หนังเก่า หนังเก่านี้พวกการ์ตูนที่หนูดูเนี่ย ไอ้แจ็คเมื่อกี้เนี่ยที่หนูพูดอ่ะ อันนั้นก็เก่าค่ะ ก็มากันต่อเลย หนูจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสีชุดของพวก PMD นะคะ แบบพวกตัวของ PMD เองอะค่ะ อ้าวไอสัตว์แล้วทำไมขึ้นหน้านี้มาแวะ What อ๋อ อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรมาก คุณนึกว่าอินเทอร์เน็ต นะคะ มันก็นะคะ เดี๋ยววันหลังหนูจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดนะคะ ดับแรกคุณจะเห็นว่ามันมีรูปด้านหลังของมิคุยใช่ไหมคะ อันนั้นแหละค่ะ ให้ท่านกดเข้าไปเลยค่ะ เสียงหนังอาจจะดังหน่อยนะคะ หนูอยู่ชั้นลอย อยู่คนเดียวน้องไม่รบ น้องไม่รบกวน นอกจากมัน มันจะขึ้นมา ขอพูดคำหยาบนะคะ เสือกกับหนู จบ เพราะอันนี้เครื่องน้อง เครื่องน้อง ไม่ใช่เครื่องหนู ที่ว่ากำลังใช้อยู่นี่คือเครื่องน้อง อาจจะช้านิดนึงนะคะ เครื่องน้องไม่ใช่เครื่องหนู เครื่อง เครื่องหนูนี่คือไอ้ที่ว่ากำลังดูแจ็คอยู่เนี่ย พอดีว่าทีวีมันก็ต่อเน็ตด้วย แต่มันกลับใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องมาดูเรื่องนี้แทน แจ็คนี่เป็นหนังเก่าสุดยอดซุปเปอร์เก่า อ่ะทำไมไม่ขึ้นวะ ทำไมไม่ขึ้นแวะ โอเคค่ะ หนูก็ ระหว่างที่รอมันก็เดี๋ยวจะเล่าประวัติย่อๆของ เจ้าแจ็คไปก่อนนะคะ แจ็คนี่คือเป็นเด็กชายที่เกิดเมื่อตอนฤดูหนาวแบบ ด่วนจริงๆ ก็คือแบบ ฤดูหนาวนี่มันเป็นแบบน้ำแข็งเกาะทั่วเลยเหรอคะ ประมาณนี้ได้ แล้วเสร็จนี้สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อยู่ด้านนอกก็คือตายหมด นกนึกอะไรตายหมดค่ะ แล้วแจ็คกับแม่ก็ต้องมาเผชิญอุปสรรคเพราะแม่ก็ท้อง แล้วใกล้คลอดไงคะเอออันนี้คือเล่าตอนแรกก่อนนะคะแล้วเสร็จนี้มันก็ไปคลอด ที่ ที่ว่าหลังหนึ่งที่ว่าคนเขาเป็นหมอแบบ พวกหมอเทคนิคอะ หมอเทคนิคกลอะแบบพวกเสียงอะเออ แล้วเสร็จนี้ไอหมอน่ะหมอเป็นผู้หญิงมันบอกว่า มันบอกว่าอะไรนะ ลูกของคุณเอาหัวใจเป็นน้ำแข็งมันก็เลยเปลี่ยนจากหัวใจกลายเป็นนาฬิกาให้แจ็ค ทุกๆทุกๆวันมันจะต้องไขไขประมาณสี่ห้าครั้งนะคะแต่ตอนจบก็คือว่ามันตาย ตายแล้วมันปีนเกล็ดหิมะขึ้นเพราะ เป็นช่วงของมัน นะคะเพราะมันได้ไปหลงรักไอ้ที่ว่ามันต้องตายก็เพราะว่ามันไปหลงรักแล้วเสร็จนี้เขาห้ามรักกับใครทั้งสิ้น ก็เลยตาย แล้วก็นะคะไอ้ที่ไขอ่ะที่หนูบอกว่าไขอ่ะก็คือเขาไปฝากกับผู้หญิงคนที่เขารัก ก็เลยเป็นอย่างนั้น ก็เลยตาย ตายไปพร้อมกับแม่แล้วก็แม่เลี้ยงนะคะแม่เลี้ยงก็ตายเข้าคุก โหน้ำตากลายเป็นน้ำแข็ง เสื้อ เออ ตาย แม่ไม่ตาย หน้าตาเหมือนแฟนในแจ็คเลยว่ะ แหมมีนวดท้องเลยนะเจ้าแมวน้อย ก็ใกล้มาแล้วค่ะรอสักครู่เดี๋ยวหนูขอดูก่อนอันนี้โอแคมใช่ไหม กี่กี่นาทีแล้วมันเนี่ยรอเนี่ยโอ้โห ไอ้จ้าเอาอีกแล้วค่ะท่านพี่น้อง หน้าจอขาวอีกแล้วเอาห้านาทีผ่านไปแล้วมึงยังไม่ขึ้นมาอีกรอแป๊บนึงนะคะ คันหู นั่นไงขึ้นมาแล้วนั่นไงหนูเห็นเลย มันอาจจะค้างหน่อยนะคะหนูขอตัดคลิปไปก่อนโอเคค่ะก็มาได้ละหนูก็มาได้แล้วโอเคค่ะอันนี้เป็นภาษาไอ้นั่นนะหนูดูคลิปของคุณบลูเมอร์มาแล้วค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งใช้เมื่อกี้เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นี้เปลี่ยนสีนะคะแค่เปลี่ยนสีแค่เปลี่ยนสี นะคะก็กดไปที่ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอะไรก็ไม่รู้แล้วเสร็จนี้มันจะมีเขียนว่าข้างหลัง ตรงนี้วงเล็บว่าตัว O ไม่ก็คอนโซล O นะคะไม่กดเข้าไป อะเฮือเฮือค้างอย่างหนักอะเฮืออะเฮือ เมื่อกี้หนูก็เปลี่ยนสีชุดไก่ชุดไก่โตกลายเป็นสีสีดำแต่ว่าเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวเฉย โอ้โอ้แจ็คสวย แจ็ค มิลเนียมปิดหน้าต่างเร็วมิลเนียมน่ารักมาก มีกฎสามข้อนะคะ ก็คือ เดี๋ยวมันจะร้องเพลงแล้วอ่ะมันจะร้องให้ฟัง Wish me a little touch the hair is in heart Rude and the true to the temper and the control Last for the Chris the more sympathetic rules Better for us to do Never caught in love and stand to love more The heart of the thin But behind the cold would come to the sea. ร้องไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ หนูก็จะขอเป็นตัวโอ้ยกระตุก เออเฮือเฮือขอเป็น เป็น เป็น เป็นตัวอะไรดีวะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนสีไกโตอีกรอบนึงค่ะ ตอนแรกเป็นสีขาวค่ะ สีแล้วสีขาวไม่สวย แล้วหนูต้องการแบบสีแดงสดเลย แต่มันก็ไม่ได้ เกือบจิ้มตาแล้ว แม่เลี้ยงหน้าตาสวยเวอร์ โอเคค่ะ ก็มาแล้ว หนูก็จะโอจะ หนูโอ้เมาส์กระตุก อ้าวทำไมไม่ได้ไอ้ โอเคอะฮะโอ้ย โอ้กดผิด เอาเฮ้อเมาส์เมาส์ อืค้างเนี่ย โอเคนะคะ ก็วิธีการเปลี่ยนสี นะคะ ให้เปลี่ยนให้ให้กดมาที่ตรงนี้ก่อน ให้มาที่ตรงนี้ ให้มาที่ตัวเนี้ยที่หนูกำลังเลื่อน ให้คุณเลื่อนไปอันที่สี่นะฮะสำหรับใครที่เป็นภาษานี้ เพราะหนูก็แปลไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละ ต้องดูคุณบูมเมอร์เอาคุณบูมเมอร์แปลออก พี่เรื่องเรื่อง เอ็ม เอ็ม ดี หรือ PMD นี่ต้องถามคุณบูมเมอร์นะคะเดี๋ยวถ้าถามหนูหนูหนูได้มึนแน่ หนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่ตั้งแต่ เอ็ม เอ็ม ดี ไม่เคยทำ PMD นะคะ ก็หนูหนูหนูดูมาคร่าวๆแล้วสองกับสามนี่รู้สึกว่าจะเป็นผ้าคลุมกับไอ้นี่มั้งนะ มั้งนะ มั้งนะ ให้ท่านลองไปแปลเอาดูก็แล้วกันนะ แต่หนูลงเสื้อไม่ได้ เสื้อหนูเป็นสีขาวมองไม่เห็นอะไรเลยหนูต้องถามคุณบูมเมอร์อีกแล้ว โอเคค่ะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนสีของคุณบูมเมอร์นะคะ ให้เป็นสีชมพูไม่ไงไม่เอาไม่สวย โอเค แล้วก็มาคลิก ให้ท่านลองคลิกคลิกดูนะคะ ตรงไหนที่ท่านต้องการท่านก็ลองคลิกคลิกดูแล้วเสร็จนี้พอท่านคลิกไปที่สีที่ท่านท่านเดาแล้วมันใช่ตรงส่วนนี้หรือส่วนนี้อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ก็ให้ท่านคลิกไปที่ตรงนี้ เนี่ยอันแรกเลยตรงนี้เนี่ย เนี่ยมันจะมีสามสีใช่ไหมให้ท่านคลิกไปที่สีแรก อ๋อรู้แล้วทำไม หรือต้องการเปลี่ยนเป็นสีแดง คุณก็กดไปที่สีแดงนะ มันอ๋อ มันดำแน่เลย เดี๋ยวเขาปรับแบบ ไอ้สัตว์นั่นมันเงา ไอ้สัตว์นั่นมันเงา โกโต เงาหรือสี เงามากกว่านะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำเหมือนเดิมนั่นแหละดีแล้ว โอเคขอบคุณมาก หนูขอลองเปลี่ยนสักนิดนึง ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย สีโอ้จะ <coughs> อ๋อเดี๋ยวเข้าใจแล้ว อันนี้คือเงาสีนะคะ ส่วนอันนี้คือสีที่ว่ามันจะดูสดๆหน่อย อันนี้ก็สีนั่นเลยเมื่อกี้ที่หนูทำไปแล้วมันสีออกเข้มๆนิดหน่อยค่ะ ปู่มันเป็นเหมือนกับกระดูกมันเป็นแบบพวก อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้พูด อันนี้หมายถึงว่าหนูพูดเกี่ยวกับแจ็คนะฮะ โอ้ยจะ ค้างนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแล้วล่ะ ค้างเลยล่ะ ก็นะคะ หนูก็จะมาเปลี่ยนสีต่อ แล้วต้องการสีแดง ร้อนแรง แล้วต้องการอาไกโตะนะ เงียบ เงียบ โอ้ยกามไส้แล้ว ค้างบ่อยจุง ย่าก็ออกไปขายของฮะ ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ย่าเราไปขายของ แต่ถ้าแม่เราโทรมานี่เวรกรรมเลยกำลังถ่ายทำคลิปอยู่เจ้า ปะจะอะปะจะอะปะจะอะปะอะจะ ไม่ใช่ละ โอเคแล้วก็ไปต่อไปเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ให้ท่านเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตามที่ท่านต้องการต่อไปเลยนะคะ ของหนูต้องการสีอ่อนๆหน่อยเจ้านี่เดี๋ยวไม่สวย
สำคัญที่สุด อาจจะปล่อยลูกไปเรียนโรงเรียนและอยากให้
เนี่ยจะแปลจากเมื่อกี้ที่หนูร้องไปนะคะ ข้อหนึ่ง
ที่จะสอนท่านให้เลือกข้อมูล
ข้อหนึ่งห้ามจับนาฬิกา
ควบคุมอารมณ์ให้
ข้อสองควบคุมอารมณ์ ข้อสามห้ามรักคนอื่นนะคะ ประมาณนี้ที่หนูรู้มาเพราะหนูดูแล้วสองสามครั้งนะคะ แต่ไอตอนครั้งแรกนี่คือดูตอนแรกเพราะว่าจะขึ้นห้องแล้ว ก็เลยไม่ทันนะ ไม่ทันการเนาะ โอเคแล้วก็ได้อากไกโตะมาแล้ว แต่ตามันยังไม่ใช่ ขอเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นแหละดีแล้ว <laughs> เออเออกระตุกใหญ่ โอ้หน้าจอ มันไปอยู่ตรงไหนวะ น้องเต้ากำ เอาเชื่อ โอ้ยกระตุกใหญ่ เสื้อ อันนี้ใช่ดวงตามันไหมอ่ะ โอ้ยกระตุก โอ้ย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 ฝรั่งเปลี่ยนกล้องแล้ว กระตุกเกินโอแคมเอ้ย เอาเชื่อ กว่ามันจะเร็ว อันนี้สีเทานะคะ ไหนสีเอาน้ำเงินนะ กูจะเปลี่ยนตามันนี่ โอโจเอ อันนี้ก็ออกสีขาวๆนะ
ได้ ได้ แค่หมายถึงฉันเหรอ
ไอ้แจ็คถามตอนแรกมันถามว่าทำไมเธอกินได้ล่ะทำไมฉันกินไม่ได้
เพราะฉะนั้นฉัน PMD ที่ทำมา
ไหนดูซิเธอทำอะไรได้บ้างโอ้ยกระตุก
จงใจให้มีความรู้สึกผิด
โอ้ยกระตุกโอ้โอ้โอ้
ขอโทษนะ
มันไปอยู่ตรงไหนวะอ๋อขอบมันเกงไอ้สัตว์ เออช่างมันดวงตาแก้ยังไงวะ ใครแก้เป็นก็ฝากบอกมาด้วยนะคะดวงตามันแก้สียังไงกูแก้ไม่ได้ กูแก้สีตาไม่ได้โอ้กูเครียดแบบ ใช่ปะเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวหนูขอแปลแป๊บนึงนะคะขอพักคลิปสักครู่โอเคเพลงที่โอเคหนูกลับมาต่อหนูจะร้องเพลงที่ว่ามันเจอกันผู้หญิงร้องนะ แป๊บนึงรอจังหวะก่อนมันมาตั้งนานแล้วแต่หนูลืม One is nice Constitution but my can to get to my size Represent me the dog I read well not the girl not the you my between โอ้ร้องไม่ได้ไม่ไหวขนาดดูคลิปเลยนะเนี่ยโอโต้ ปิเขียนไม่ได้แล้วคำต่อไปออกกรรม เราก็จะเปิดต่อไปเรื่อยๆให้แม่งกระตุกจนหายไปเลยค่ะท่านผู้ชม กูเขียนไม่ได้ภาษาตัวนี้เนี่ยโตโต แปลว่าครึ่งบนสัตว์ เนี่ยค่ะหนูแปลสองไอ้เจ้าคำเนี้ยแต่หนูแปลได้แค่สองอันนี้ อันนี้หนูแปลไม่ได้อันนี้หนู search ทางโทรศัพท์นะหนูไม่ได้ search ทางไหนเลย <laughs> ลองกดกดไปก่อนโอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว Stream, a child when conscious is true, and the grass is super sound. Floating the sky, same in the sky. ทุกอย่างกลายเป็นนาฬิกาหมดเลยนะคะ Want you just a strange, I will be on the guide with me, let it fly. เฮ้ยเชื่อตรงนี้ปะ คุณคุณ เออช่างมันเถอะ โอเคค่ะพอเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้เรากดไปที่ตรงนี้สมมติสมมติอันนี้สมมติเดี๋ยวหนูค่อยไปแต่งอะไรเพิ่มเติมทีหลังเพราะเดี๋ยวจะเสียเวลาตอนนี้คลิปแค่กี่นาทีแล้วจ๊ะ ขอบคุณมากเลยสิบห้านาทีโอ้กำ โอเคแล้วก็จะกดมันเลยกันละกันโอ้จะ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 กระตุก โอเคโอเคค่ะให้ท่านไปดูด้านหลังมันจะมีเขียนว่า Console S นะคะนั่นแหละค่ะแปลว่าบันทึกให้ท่านกดเข้าไป แล้วเสร็จนี้มันก็จะ ให้เราเขียนชื่อของนั้นจะใช้ในกระตุกทีวีนะ โอเคแล้วก็จะเขียนมันว่าโอ้ย เชี่ย อะไกโตะนะคะ อะไกโตะ เวอร์ชันสองนะคะ ไปเลยอีหนู โอเคพอเสร็จจากกะเตียเตีย พอท่านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ท่านกดตรงนี้ ปุ๊บ แล้วให้ท่านกดนี้ลบคือลบคนลบมันออก จบ สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอ ลาก่อยเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ